Kick.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาป้อนนมชูก้านะคะ ก็มีนมนะคะ แล้วก็สลิงป้อนนมนะคะ เป็นสลิงปลายแหลมนะคะ ตัวนี้เป็นโมซาอินะคะ เป็นโมซาอิเพศผู้นะคะ ตรงหน้าผาก คล้ายๆจะเป็นรูปหัวใจนะคะ อายุสองเดือนค่ะ ก็จะป้อนสามเวลานะคะ เช้าบ่ายแล้วก็เย็นนะคะน้องยังกินเองไม่ได้นะคะ ต้อง ต้องป้อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ฝึกให้เขากินเองนะคะ ก็ป้อนด้วยสลิงก่อนค่ะ เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับเขาด้วยค่ะ จับเขาบ่อยๆ ให้เขาจำกลิ่นเราได้นะคะ น้องก็จะเชื่องค่ะเขาจะกินประมาณสามสลิงนะคะ ถ้าใครมีเวลาเยอะก็ป้อนทุกสี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะอันนี้จับป้อนตั้งแต่แยกแม่มาเลยนะคะ เขาก็เลยแบบว่าจับป้อนแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าเปลี่ยนเจ้าของใหม่นะคะ ถ้าใช้มือเปล่าจับน้องเขาก็จะดิ้นหนีนะคะ จะไม่ค่อยยอมกิน เราก็ใช้ผ้าจับได้ค่ะ ให้โผล่มาแค่ปากนะคะ เราก็ป้อนเขาสลิงที่สามนะคะ ไม่กินแล้ว สงสัยจะอิ่ม ค่อยๆป้อนนะคะ เดี๋ยวเข้าจมูก อึเป็นก้อนแล้วนะคะ อึเป็นก้อนดี เพราะว่า ปรับท้องมาสามวันแล้วค่ะ ก็จะรอส่งลูกค้าวันที่สิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็น normal นะคะ เป็นพี่น้องเขาค่ะ เป็นเพศผู้เหมือนกันนะคะ เป็นพี่น้องกับ ตัวโมซิอิเมื่อกี้นะคะ อายุเท่ากันค่ะ สองเดือน เขาก็จะกินเยอะขึ้นตามขนาดตัวของเขานะคะ น่ารักไหมคะทุกคน ตกใจ ที่บ้านก็เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ไว้ประมาณ ยี่สิบกรงนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะ รับน้องไปเป็นภาระที่บ้านก็ สามารถติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก นะคะ ชื่อฟ้าใสชูก้าเลิฟเลิฟค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ F A S A I H U G A R L O V E L O V E โปรไฟล์เป็นรูปรูปคนค่ะ ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากจะรับไว้ไปเป็นภาระที่บ้านสักตัวสองตัวก็ ทักเฟซเข้ามาได้นะคะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ มันก็จะยากช่วงแรกๆที่ไม่บางคนเขาก็ไม่มีเวลาป้อนนมนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยฝึกให้เขาทานเอง พอเขาทานเองได้ก็แค่ชงวางให้เขาอะค่ะ พอโตขึ้นก็ให้ผลไม้นะคะ ผลไม้ทั่วๆไปอะค่ะ แล้วก็ พวกหนอนแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิ้งหรีดนึ่งนะคะ ทีแรกก็เลี้ยงแค่ตัวเดียวค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ งานงอกนะคะ งอกเงย ก็มีเยอะขึ้น น่ารักไหมคะทุกคน คลิปนี้อยู่บ้านว่างๆนะคะ ก็มาป้อนนมชูก้าให้เพื่อนๆดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยังไม่อิ่มเหรอ หึ อันนี้นี่นี่ ตอนนี้น้องได้บ้านทั้งสองตัวแล้วนะคะ ก็จะรอส่งให้ผู้ปกครองเขาวันที่สิบเจ็ด ก็วันนี้ก็มาโชว์ความน่ารักนะคะของชูก้าไกลเดอร์นะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะ บางคนถามก็ว่าเลี้ยงอะไรนะคะ ก็เลี้ยงเจ้าตัวนี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ